Gview Xshot WD JIB
วันนี้เราอยู่กับเคสราคาคุ้มค่าอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ Gview i3-40 นะครับ คุ้มค่ายังไงนะ เพราะราคาเขาอยู่ในโซนพันต้นๆนะครับ ให้พัดลมอย่างดีเป็นพัดลม LED มีขารองยางมา 3 ตัวนะครับ ข้างบนติดตั้งหม้อน้ำได้ แล้วก็ดีไซน์ดุดันเอาใจ Gamer เลยนะครับ ใครที่งบประมาณอยู่ที่พันต้นๆ และต้องการเคสที่ดีไซน์แบบประมาณนี้เลยนะครับ ให้ออปชันมาครบๆ ลองดูตัวนี้ได้เลยฮะ i3-40 ตัวนี้ออกแบบมาเอาใจ Gamer โดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าดีไซน์เขาเนี่ยดูอวกาศดูดุดันดูนะ gaming style แหละเขาว่าไปนะครับ โดยรวมแล้วจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับ วัสดุด้านหน้านี้จะเป็นพลาสติก ด้านบนก็เป็นพลาสติกนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเห็นว่ามีขีดซึ่งก็เป็นขีดใสๆนะครับ ภายในเนี่ยมันจะส่องสว่างแสงของพัดลมออกมาผ่านช่องนี้ก็สวยงามดีนะครับ dimension โดยรวมของเคสตัวนี้จะอยู่ที่ 200 มิลลิเมตรในด้านกว้างนะครับด้านลึกอยู่ที่ 445 มิลลิเมตรแล้วก็ด้านสูงที่ 470 มิลลิเมตรถือว่าเป็นเคส Form Factor แบบ Mid Tower ฮะ มาเจาะลึกด้านหน้ากันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ด้านบนก่อนเลยจะเห็นว่าเฉียงๆเนี่ยมันจะมีปุ่ม Reset นะครับ USB 2 ช่องหูฟังไมโครโฟน USB 3 แล้วก็ไฟสถานะ ทั้ง 2 อันนะครับ คือ power กับ hard disk ลงมาตรงนี้จะเห็นว่า texture เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ เป็น glossy หรือว่า piano black ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็พูดภาษาไทยคือพลาสติกเงานั่นแหละ รอยนิ้วมือนี้ก็เป็นค่อนข้างง่ายเช่นเดียวกัน รอยขนแมวก็จะเป็นค่อนข้างง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษานะครับ แต่โดยรวมแล้วมันก็สวยดี ตรงนี้มี optical drive หรือว่า Bay 5.25 คุณยังสามารถใช้พวก CD DVD หรือ Blu-ray Reader ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้เมื่อกี้ว่าไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้จะเห็นว่ามันมีช่องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการดูดอากาศเข้าเนี่ยมันจะดูดเข้าผ่านช่องนี้เลย แล้วก็ไฟ LED ก็จะส่องออกมาสวยงามเช่นเดียวกัน ด้านล่างนี้มีโลโก้ Gview แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยจะเห็นว่า มันมีไฟ LED ของตัวพัดลมนั้นส่องสว่างลงมากระทบกับโต๊ะสวยงามดี ด้านบนนี้ผิวสัมผัสยังคงเหมือนกับด้านหน้านะครับ ก็คือพลาสติกดำเงา ตรงบริเวณนี้มีปุ่ม power อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้มันจะมีพื้นที่เว้นออกไปเลยนะครับ ให้ feeling เหมือน ช่องด้านหลังของรถยนต์ซูเปอร์คาร์นะครับ หรือว่าพวกรถยนต์เครื่องวางกลางนั่นเองก็จะเป็นคลีบๆอย่างนี้ออกไปก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งภายในนี้ก็สามารถติดตั้งพัดลมระบายความร้อนออกมาได้เลย ฝาข้างตัวนี้จะเป็นฝาข้างใสนะครับ แต่เป็นอะคริลิกนะ ไม่ใช่ tempered glass นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าชอบแบบไหน โดยที่สีของเขาเนี่ยมันจะออกมาในโทนชาๆนิดนึงนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ดี เพราะว่าภายในนั้นพัดลมที่เขาให้มาเป็นพัดลม LED ค่อนข้างสว่างนะครับ โทนชานี้ก็จะทำให้พัดลมนั้นไม่สว่างมาทิ่มตาจนเกินไป ภายในนี้ขอไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ การติดตั้งเมนบอร์ดสามารถติดตั้งได้สูงสุดที่ขนาด ATX มาตรฐานก็คือบอร์ดทั่วไปนะครับ EATX ไม่ได้นะฮะ ลงมาด้านล่างจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้มันมีพื้นที่สำหรับการติดตั้ง Hard Disk หรือ SSD นะครับ ก็มีมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ นี่เลย แล้วก็ภายในนี้จะมีตัว Accessory Box ซึ่ง Gview เขาค่อนข้างใส่ใจตรงนี้นะครับ เคสที่แพงๆแบบระดับ เกือบเกือบหมื่นบางตัวยังไม่ให้มาดีขนาดนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาบอกมาเลยนะว่าอันไหนเป็นน็อตของอะไรใส่มาในกล่องอย่างดีนะฮะ อันนี้เป็นแบบ Tool Free ด้วยเช่นกันนะครับ เวลาติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับ ดึงออก บีบเข้าอย่างนี้แค่นี้ แล้วก็ด้านบนถ้าคุณอยากโชว์ยี่ห้อ SSD ของคุณนะครับ ก็มีมาให้ติดตั้งอีกหนึ่งตัวตรงนี้ หรือว่า Hard Disk 2.5 ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อื่นๆแล้วนะฮะ พื้นที่การจัดสายไฟด้านหลังนะครับ ก็ยังคงมีรูมาให้ตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถจัดสายไฟได้โดยง่าย แล้วก็คัตเอาท์หลังเมนบอร์ดสำหรับการใส่ heatsink โดยที่ไม่ต้องถอดตัวเมนบอร์ดออกมา ก็มีมาให้เช่นกัน ด้านหน้านี้ก็จริงๆแล้วไม่ได้ออกแบบมาให้ใส่หม้อน้ำนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีพื้นที่ drive cage ที่ติดอยู่นะครับ พัดลมจริงๆแล้วมันติดตั้งอยู่แค่ด้านหน้า ซึ่งคุณถ้าจะถอดเปลี่ยนก็ต้องง้างฝาหน้าออกมาเท่านั้นเองฮะ พัดลมเคสตัวนี้ให้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แต่เราจะมาเจาะลึกตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้แล้วก็เข้าถึงง่ายสุดนะครับ เฟรมตัวเขาเนี่ยจะเป็นสีใสนะครับ พัดลมตรงกลางนี้จะเป็นใบพัดสีแดงนะครับ และไฟ LED นี้จะอยู่บริเวณรอบๆตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาส่องเนี่ยมันจะให้เอฟเฟกต์คล้ายๆ เหมือนแบบเป็นจุดๆรอบๆ ก็คือเหมือนรูปๆดาวอะไรอย่างนั้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะฮะขาตรงนี้บริเวณการติดตั้งน็อตเนี่ยมันเป็นเหมือนเอายางรองมาด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเรื่องเสียงของเขานี้จะไม่มีนะครับ การสั่นสะเทือนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีเสียงอื้อน่ารำคาญเหมือนพัดลมสมัยก่อน อันนี้พัดลมที่ดีควรจะให้มาอย่างนี้นะครับ และการเชื่อมต่อก็ยืดหยุ่นเช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถเสียบ 3 พินเข้าเมนบอร์ด หรือว่าจะเสียบ Molex ก็ได้เหมือนกัน ส่วนด้านบนเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีพื้นที่การติดตั้งพัดลม 12 เซนมาให้ 2 ตัวนะครับ เป็นแบบรูสไลด์ด้วยเช่นกัน เห็นเว้นช่องไว้อย่างนี้นะครับ คุณเอาหม้อน้ำเนี่ยยัดเข้าไป ก็สามารถติดตั้งหม้อน้ำแบบ 2 ตอนหรือว่า 240 มิลลิเมตรได้เลยสบายๆเลย ด้านหลังนะครับจริงๆแล้วขนาดแรงต่างก็เป็นเหมือน mid tower ทั่วไปนะครับแต่ว่าด้านบนมันจะมียื่นขึ้นมานิดนึงเพราะว่าภายในเนี่ยมันสามารถติดตั้งหม้อน้ำได้นะฮะอื่นๆนะครับตรงนี้ตั้งพัดลม 12 เซนนะครับเป็นรูสไลด์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณอยากขยับขึ้นลงให้มันตรงกับ Heat Sink CPU ของคุณก็สามารถทำได้เล็กน้อยเนาะอย่างที่เห็นรูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นที่อยู่ I/O ปกติ Expansion ตรงนี้มีทั้งหมด 7 ช่องตามมาตรฐานของเคส Mid Tower นะครับดูดีๆก่อนนะฮะมันจะเป็นแบบหักทิ้งนะครับไม่สามารถเอาออกแล้วใส่กลับมาใหม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนที่จะไปหักมันนะครับลงมาด้านล่างเป็นพื้นที่การติดตั้ง Power Supply แบบ ATX มาตรฐานมี Dust Filter อยู่ด้านล่างด้วยเช่นกัน ฝาหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันนูนออกมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าพื้นที่ภายในเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยสำหรับการจัดสายไฟเท่าไหร่แต่ว่าเพราะว่าฝาหลังนั้นมันนูนขึ้นมาทำให้สามารถจัดสายไฟได้นะครับตรงนี้ลองดูดีๆเลยนะฮะพื้นที่ก็ค่อนข้างจำกัดแต่ว่าช่องต่างๆนั้นก็ครบเลยนะครับคุณเอา power supply ออกมาสายเมนทั้งหมดออกมาตรงนี้แล้วก็ไปเข้าตามจุดที่คุณต้องการเลยนะครับส่วนตรงบริเวณ SSD และ Hard Disk เนี่ยช่องนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับการซุกสายไฟแอบอยู่พอสมควรเลยก็เป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่าของแบรนด์ Gview ซึ่งความคุ้มค่าแบรนด์นี้เขาก็เน้นกันอยู่แล้วนะครับราคาของเขาอยู่แค่ 1,320 บาทเท่านั้นนะครับได้เคส Mid Tower สามารถติดตั้งชุดน้ำได้มีพัดลมให้มาแล้ว 3 ตัวฝาข้างใสเต็มบานเท่านี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วถูกไหมฮะยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Gview หรือว่าหัวเหรียญคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับที่ได้ส่งเคสตัวนี้มาให้อิงได้รีวิวยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ